สวัสดีครับพวกผมโก้ยแล้วนะครับ วันนี้มากับนาฬิการุ่นใหม่จากทาง Garmin นะครับ คือ Garmin Forerunner 570 นะครับ แต่บอกก่อนนะครับ เดือนนี้ไม่มีรีวิวนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของผมนะครับ อันนี้มีคนฝากซื้อมาผมก็ยังอยู่กับเจ้า Suunto Race ของผมเหมือนเดิมนะครับ มาแกะดูกันดีกว่านะครับ ฟาบนี่ Garmin Forerunner 570 เนี่ยคือมันเป็นซีรีส์ที่ต่อยอดมาจากซีรีส์2เดิมนะครับ ที่เดิมเป็น 265 ใช่ไหม แต่ปีนี้เขาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก 2 มาเป็น 5 แทนนะครับ ก็ถือเป็นการนับรุ่นใหม่เลย เพราะว่าเดิมเนี่ยมันจะเป็น 2 แล้วก็กระโดดไปที่ 9 ใช่ไหม 6 กับ 7 เคยมีแต่ว่านั่นไปแล้วนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ คือเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ ขนาดใหญ่เลย 47 มิลลิเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเทียบไซส์ดูกับเจ้า Suunto Race ของผมนะ แล้วก็สายรอบนี้มันเป็นสายแบบเหมือน 2 ชั้นน่ะ มันจะเป็นสายสีแบบเหลือบๆอย่างเงี้ย อันนี้คือสี turquoise นะครับ เป็นสีแบบตัวเรือนสีขาวหน้าปัดเป็นสแตนเลสสีเขียวนะครับ แล้วก็สายเป็นสีขาวฟ้านะครับ ตัวเรือนมันก็พอๆกับ Suunto Race นะ Suunto อะไรล่ะ เนี่ยก็พอๆกันนะครับ ถือว่าเรือนใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ชัดเต็มตา ป๊าบนี่ อันนี้เซ็นเซอร์การวัดอะจะเป็นเซ็นเซอร์แบบใหม่แล้วนะครับ เนี่ยตัว photodiode มี 4 ตัวกับ LED ถึง 6 หลอดทำให้การวัดการอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมนะ โอ้โหดูดิ อันนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่คล้ายกับในตัว fenix 8 นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีตัวแถบเหล็กที่ว่าเอาไว้วัด ECG EKG อย่างนั้นนะครับ จะเป็นวัด Optical Sensor เฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นนั่น เดี๋ยวลองเปิดดูดิ เขาบอกว่าจอมันสว่างสดใสมาก Garmin เปิดตรงไหนนะ แต่การที่มีขอบสแตนเลสอย่างเงี้ย มันทำให้คล้ายกับตัว 965 เดิมนะ 965 เดิมจะเป็นขอบไทเทเนียมใช่ไหมครับ ปุ่มก็ไม่มีอะไรนะ ปุ่มแบบเดิม แต่ปุ่มรอบนี้เขาปรับมาแล้วไม่เหมือนในตัว 265 มันจะเป็นตุ่มใหญ่ๆที่มีคำว่า run นะอันนี้จะกลับไปเหมือนในซีรีส์ 255 นะครับ ปุ่มมันนะตัวเรือนก็ยังเป็นสไตล์บางๆเหมือนเดิม สายเป็นสาย Quick Fit นะครับ 22 มิลลิเมตรนะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เหมือนในซีรีส์ 9 ที่จะเป็นแท่งนั่น อันนั้นจะใช้ยากนิดนึงนะครับ โอ้จอสว่างมาก เดี๋ยวตั้งภาษาผิดนะครับ เดี๋ยว โอ้จอใหญ่มากเลย ความลื่นไหลดีมากเลยนะ ปุ่มก็คือปุ่ม light ปุ่ม start stop ปุ่ม back ปุ่มขึ้นปุ่มลงนะครับ นี่เปลี่ยนภาษา โอ้ เชื่อมต่อมือถือหรือไม่ยังไม่เชื่อมนะครับ จับคู่ภายหลัง ตั้งรหัสผ่านไหมไม่ตั้งรหัสผ่าน สามารถตั้งรหัสผ่านได้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดเราถอดนาฬิกาปุ๊บ เวลาจะใช้งานเนี่ยจะต้องกดรหัสก่อนเนี่ยมันจะขายโอ้แล้วก็ปรับฟอนต์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแบบ สายตาสั้นสายตายาวเนี่ยมาปรับฟอนต์เอาได้เลยนะครับ จะเล็กจะใหญ่เลือกได้เลยตามต้องการนะครับ อันนี้คนที่ใช้ก็มีอายุประมาณนึงนะผมเลือกเป็นใหญ่ๆให้เขาก่อนแล้วกันนะครับ หน่วยนะก็เราเลือกเป็นหน่วยเมตริกนะครับ ถ้าเลือกเป็นหน่วยอังกฤษนะน้ำหนักมันจะเป็นปอนด์ระยะมันจะเป็นไมล์นะมันจะไม่ได้นั่นนะเลือกเป็น เมตริกนะครับ เพื่อความ เข้าใจง่ายนะครับ ใหญ่นะ ดูดิ แต่เรือนมันบางกว่า Suunto Race นะ เลือกวันเดือนปีนะครับ ตามปกติที่แบบคนไทยเราเพศผู้ใช้เป็นผู้หญิงนะครับพวกที่เขาใช้เดี๋ยวดู ไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมาตั้งทีหลังกันผมจำไม่ได้ว่าเขาอายุน้ำหนักส่วนสูงอะไรของเขาเท่าไหร่นะครับ ผมแค่อยากดูเฉยๆตอนนี้ว่า เปิดมาจะเป็นยังไงนะครับ ตั้งเวลาใช้ GPS โหแต่สีมันดูจัดจ้านมากอะแล้วก็ตัว ระบบปฏิบัติการต่างๆของ Garmin เนี่ย ผมมองว่ามันมีความเข้าใจง่ายกว่า Suunto นะ Suunto เนี่ยมันจะต้องใช้ความ เข้าใจนิดนึงนะครับ ในการใช้งานมันจะไม่ได้ค่อยมีลูกเล่นมีอะไรมากอะ Suunto นะ แต่ของ Garmin จะมีลูกเล่นมีอะไรเยอะกว่าแต่ผมชอบ Digital Crown เนี่ยผมก็เลยเลือก Suunto นะครับ มันทำให้ผมนึกถึงสมัยผมใช้ Apple Watch นะครับเดี๋ยว เวลาไว้ทีหลังแล้วกัน ตามมัวๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ โหตั้งค่าหลายอย่างเหมือนกันนะ Garmin อู้ดูดิ เทียบกับจอ AMOLED ของ Suunto นะครับ ขนาดพอๆกันเลยเนี่ย ใหญ่นะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่เข้ามาก็จะมีสมรรถนะร่างกาย VO2 max โอ้ lactate threshold บอกเดี๋ยวนี้ อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนี้ดีจัง แล้วก็มีตัวดูเวลานะครับว่าการแข่ง 5K 10K จะเป็นยังไงเนี่ย เมื่อใช้ไปนานๆ ค่าต่างๆ พวกนี้ก็จะขึ้นมานะครับ VO2 max คือค่า ศักยภาพการใช้ออกซิเจนของร่างกายเรานะครับ lactate threshold เนี่ยคือแบบจุดที่ว่าถ้าเลยจุดนี้ไปเดี๋ยวแตกแน่นอนอะไรประมาณนี้สถานะการฝึกความพร้อมในการฝึกซ้อมต่างๆนะโอ้ อันนี้เราก็เพิ่มต่างๆไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น body battery นะครับ อันนี้ใช้บ่อย Pulse Ox โอ้ยมีโหมดกอล์ฟด้วยเหรอ การงีบหลับเป็นยังไง การฟื้นตัวกี่ชั่วโมง ถึงจะฟื้นตัวเสร็จ การหายใจนะครับ ก้าวเดินไปกี่ก้าวแล้ว ความเครียดเป็นยังไงบ้าง คะแนนการนอนหลับ มีเรื่อง jet lag ด้วยเหรอ ชั้นที่เดินขึ้นนาทีความเข้มข้นปกติก็จะขึ้นประมาณนี้ที่ผมจะเอาใส่ ค่า HRV นี่คือค่า ระหว่าง beat ต่อ beat ของหัวใจนะครับ ที่จะวัดเพื่อดูความผิดปกติของร่างกาย ถ้า HRV เราแปลกไปกว่าปกติเนี่ยคือ เรามีปัญหาแล้วล่ะนะครับ นี่มันก็จะขึ้นบอกเลย body battery power off เนี่ยการงีบหลับเป็นยังไงการฟื้นตัวอัตราการหายใจจำนวนก้าวความเครียดต่างๆโอ้คิดถึงgarminหนึ่งเลยผมเนี่ย heart rate ต่างๆนี่นะครับเป็นกราฟที่มันมีความสวยงามเลยส่วนเรื่องโหมดการวิ่งก็ไม่มีอะไรกด start stop เข้ามาก็จะมีอู้ ใหญ่จัง ตัวนี้ GPS ก็เป็นแบบ dual band นะครับ ความแม่นยำต่างๆเนี่ยคือ ยอดเยี่ยมนะครับไม่มีปัญหาเลยเรื่องความแม่นยำนะครับเพราะว่าเป็นแบบ dual band แล้ว ในการวิ่งก็จะดีมากๆนะครับ จับไวเจอต้นไม้เจอตึกก็จะไม่นั่นเปิดความเร็วทีดีอะไรพวกนี้ไว้เลยนะครับ power มีนะครับมี power นี่ GPS นะครับต้องเลือกเป็นแบบทั้งหมดแล้วก็หลายคลื่นความถี่เพื่อเปิดแบบ dual band ด้วยนะครับก็จะทำให้บันทึกอุณหภูมิด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับกับ Garmin Forerunner 570 นะครับราคาก็อยู่ประมาณ 15,000 16,000 แถวๆนี้หลังใช้โค้ดส่วนลดแล้วใหญ่แล้วก็สวยนะ สวยงามนะครับแล้วก็สำหรับผู้หญิงนะครับก็มีไซส์เล็กนะครับ <laughs> ไซส์เล็กไซส์เล็กนะครับเป็นตัวเดินขนาด 42 มิลลิเมตรเหมือนกันราคาเท่ากันนะครับใส่เพลงได้เหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิม นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ คลิปอะไรนะครับมีช่วงนี้จะค่อนข้างหลากหลายนิดนึงนะครับรองเท้าอาจจะไม่ได้ค่อยมีรุ่นใหม่ อะไรมาเยอะนะช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีรุ่นไหนเปิดตัวกันมากมายผมก็เลยยังไม่ได้ ซื้ออะไร ที่จะมา รีวิวกันในช่วงนี้นะครับก็จะมีของครูฟ้าใหม่ช่วงนี้ก็จะซื้อในไอ้ รองเท้ามาใหม่บ้างรุ่น2รุ่นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าครูฟ้าใหม่ช่วงนี้ก็ปล่อยรองเท้าคู่เก่าออกนะครับก็จะได้ คู่ใหม่เข้ามานะครับตอนนี้ก็มีกำลัง เดินทางมาอีกคู่หนึ่งเอาอันนี้ ติดฟิล์มติดให้ดูเลยดีกว่าไหม ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มแบบ TPU นะครับวิธีการติดฟิล์มง่ายๆเลยนะครับเราก็ใช้ตัวแผ่นเปียกเนี่ย ที่ไม่เปียกแล้ว ใช้ของอันนี้โอเค เอาแผ่นเปียกเช็ดลงไปนะครับที่ตัวหน้าปัดนาฬิกา แล้วก็ตามด้วยแผ่นแห้งนะครับ แบตอยู่ได้ประมาณ 12-13 วันนะสำหรับ Forerunner นะครับแต่เอาจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่เวลาใช้นาฬิกาผมจะไม่ปล่อยจนแบตหมดผมใช้ถึงแค่ ตอนเย็นเนี้ยผมก็เอามาเสียบชาร์จเลยนะครับเพราะว่าปล่อยให้แบตหมดไม่ใช่เรื่องดีหรอกครับ แล้วก็เอาแปะเนี่ยแปะเพื่อเอาฝุ่นออกนะครับแล้วก็จัดการ เล็งดีๆ แล้วแปะลงไป อันเนี้ยพวกรุ่นเนี้ยมันจะเป็นจอโค้งมันจะติดฟิล์มยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าฟิล์มพวกนี้มันเป็นฟิล์มแบบ TPU นะครับ มันจะเมื่อใช้ไปสักวัน2วันฟองอากาศต่างๆ มันจะ หายไปเองนะครับ ก็ถือว่า ดีง่ายดีเนี่ยก็เราก็ไล่ฟอง พยายามไล่ให้หมดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนี่ จะแกะชั้นบนออกนะครับ เดี๋ยวมันจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย ตรงไหนมีเราก็นี่รีดไล่ไปนะครับ สมมติว่าได้ประมาณนี้เราก็ทำการลอก ชั้นฟิล์มด้านบนออกนะครับ ฟิล์มด้านล่างมันก็จะติดเข้ากับนาฬิกาของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวฟองอากาศต่างๆ เดี๋ยวมันจะไล่ตัวมันเองออกไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การ Unbox Garmin Forerunner 570 นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ